สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเก๋จะมาช่วยเด็กๆทำใบงาน ที่เราได้กันไปเมื่อวันจันทร์นะคะ ซึ่งใบงานนี้นะคะก็คือมาตราตัวสะกดในมาตราแม่กนอ่านะคะ ก่อนที่เราจะไปดูในใบงานเรามาทบทวนก่อนดีกว่านะคะ ว่าในมาตราแม่กนนั้นมีตัวสะกดอะไรบ้าง ในมาตราแม่กนนั้นนะคะ ก็มีนอหนู ยอหญิง นอเนน ลอลิง รอเรือ และรอจุฬานั่นเองอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใบงานในใบงานนั้นเนี่ยจะมีคำว่าอะไรบ้าง จะมีเหมือนในคำตัวอย่างหรือเปล่าอ่ะเราไปดูกันเลยค่ะ ใบงานเรื่องเติมคำแม่กน นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ มาเรามาดูคำแรกกันดีกว่าค่ะคำแรกคำว่า คนพาล สะกดคอโอนอ คน พออา ลอพาน คนพาล คำต่อไปค่ะ คำว่า กตัญญู คำในช่องว่าง อ่า ตัวสะกดคือ ยอ หญิง ยอหญิงเป็นตัวสะกดนะคะ อ่า คำต่อมาค่ะ คำว่า คูหา อะไรที่หายไปเอ่ย คำว่าคูณหาร คออูนอ คูณ หออารอ หาร คูณหาร ต่อไปนะคะ คำว่า ฟุตบอล ฟุตบอล ฟออุตอ ฟุต บออลอบอล ฟุตบอล ฟุต สะกดด้วยตอเต่า อยู่ในมาตราแม่กนไหมเอ่ย ไม่ใช่นะคะ ฟุตสะกดด้วยตอเต่าอยู่ในแม่กดนั่นเอง อ่ะ มาดูคำต่อไปค่ะ คำว่า อาคาร อ อา อา คอ อา รอคาร ต่อจากอาคารก็เป็น อาหาร ที่เราต้องกินทุกวันเลย สะกดยังไงเอ่ย อ อา อา หอ อา รอ หาร คำต่อไปค่ะ คำว่า อันนี้ยากหน่อย มีแค่ตัวต้นมาให้เอง คำว่า ผลไม้ คำนี้ใครถูกเก่งมาก เขียนยังไงลูก ผอโอลอผล มอไอไม้ไม้โท ไม้ ผลไม้ ต่อไปนี่อันนี้ทุกคนรู้จักดีเลยคำอะไรคะครูเก๋ทำทุกวันเลย คำว่า การบ้าน กอารอการ บอานอบานไม่โทบ้าน อ่ะต่อไปค่ะคำว่า กล้าหาญกอลอ อากราไม่โทกล้า หออา ยอหารเอ เห็นไหมคะข้างบนมีคำว่าอาหารสะกดด้วยรอเรือแต่กล้าหาญสะกดด้วยยอหญิงแต่ทั้งคู่ก็อยู่ในมาตราแม่กนเหมือนกันเห็นไหมคะ อ่ะคำต่อจากกล้าหาญคำว่า พยาบาลอ่าพยาบาล คำว่าบาลสะกดยังไงคะบออา ลอบาลพยาบาลสะกดด้วยลอลิงนั่นเองค่ะ อ่ะมาดู ฝั่งนี้บ้างอ่ะ ต่อไปคำว่า คุณภาพคออุนอ คุณพออาพอภาพนะคะคุณภาพคุณภาพคำว่าภาพสะกดด้วยพอพานพอพานได้อยู่ในแม่กนไหมเอ่ย ไม่ได้อยู่นะคะพอพานอยู่ในแม่กบ คำต่อจากคุณภาพค่ะคำว่าละ ละครรออะละคออนอคอนเวลาเราสะกดเราสะกดคออนอคอนแต่เวลาเราเขียนเป็นคอรอเรือนะคะละคร คำต่อมาค่ะคำว่าสัญญาณสออะ ยอสัญยออา นอยานสัญญาณ ต่อไปค่ะอะไรเอ่ยเรากินทุกวันเลย ข้าวอะไร ข้าวสารขออาวอ ขาวไม่โทข้าวสออารอสาร อ้าวข้าวสารข้าวสะกดด้วยวอแหวน ได้อยู่ในมาตราแม่กนไหมเนี่ย ไม่ได้อยู่นะคะข้าวสะกดด้วยวอแหวนอยู่ในมาตราแม่ เกิลอ่ามาดูต่อไปคำว่า คำว่าอะไรสิ่งที่เราใช้ซื้อขนมกลมๆอะไรลูก ไว้แลกเปลี่ยนสินค้าแลกเปลี่ยนของ คือเหรียญนั่นเองหอรอเอีย ยอ เหรียญสะกดด้วยยอหญิง อ่า ต่อไปคำว่า คำว่าอะไรเนี่ย เราไว้ใช้ตัดกระดาษใช้ตัดถุงนม กรรไกรนะคะ กรรไกร กรอรอกรัน อ่า ออกเสียง ตัวสะกดแม่กนนั่นเอง อ่า ต่อไปคำว่าอะไรเนี่ย ที่เราจะได้ในวันเกิดหรือวันที่สำคัญสำคัญ ของอะไร ของขวัญ ขอองอของ ขอวออะยอ ขวัญ อ่า มาดูคำว่าของสิคะ คำว่าของสะกดด้วยงองู อยู่ในแม่อะไร อยู่ในแม่กงนะคะ อยู่ในแม่กง ไม่ได้อยู่ในแม่กนนะคะ อ่ะ ต่อไปอีกคำหนึ่ง คำว่า อะไรเนี่ย เอาไว้ไขประตู กุญแจ อ่ะ กุญแจ กออุยอ กุญจอแอ แจ นะคะ เสียงแม่โกน อ้าว สองคำสุดท้าย อะไรเอ่ย เป็นสีแล้วก็เป็นรส มีรสหวานด้วย อะไรคะ น้ำอะไร น้ำตาล สะกดยังไงลูก นออำนำไม่โท น้ำ ตออา รอ ตาล น้ำตาล ต่อไป คำสุดท้ายแล้ว คำว่า อะไรเอ่ย เวลาพาหนะของเราเคลื่อนที่ตามท้องถนน เขาเรียกว่า จราจรนะ ใครมีใครถูกหมดไหมเอ่ย คนที่ถูกหมดเก่งมากเลย คนที่ถูกไม่หมดก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันเยอะๆ เดี๋ยวเราก็จะเก่งเอง เสร็จแล้วทุกคนอย่าลืมระบายสีให้ครูด้วยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราดูติดตามใบงานต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ